ยิ่งใกล้โซนศึกซักฟอกแบบปิดจ๊อบทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลในช่วงปลายสมัยรัฐบาล3ป.ที่นำโดยนายกลุงตู่การเมืองยิ่งขมวดปมในแนวการเมืองแบบยุทธศาสตร์เพื่อชิงอำนาจจากขั้วอำนาจการเมืองปัจจุบันอย่างที่ปรากฏล่าสุดกับผลโพลจากนิด้าล่าสุดเดือนนี้ 20-23 มิถุนายนกับความนิยมทางการเมืองกับตัวละครที่ถูกหมายตาเป็นว่าที่นายกที่ปรากฏว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมีคะแนนนิยมพุ่งเป็นอันดับหนึ่งร้อยละ 25.28 รองลงมาพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลร้อยละ 13.24 และนายกลุงตู่ร้อยละ 11.68 โดยเรตติ้งของพิธาคงที่ส่วนบิ๊กตู่ลดลงเล็กน้อยต่างจากอุ๊งอิ๊งที่ขยับจากการสำรวจครั้งแรกจากร้อยละ 12.53 เป็นร้อยละ 25.28 โดยมีการประเมินว่าเป็นผลมาจากผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ได้ชัชชาติมาแบบแลนสไลด์และสก.เพื่อไทยที่ได้มา 20 ที่นั่งอันเป็นทิศทางตามยุทธศาสตร์แลนสไลด์ที่ถัดจากนั้นเพื่อไทยมีการดึงเต้นณัฐวุฒิกลับมาบิ้วอารมณ์มวลชนคนเสื้อแดงให้เข้าร่วมไปพร้อมกับปฏิบัติการไล่หนูตีงูเห่าล้อไปกับสภาพการเมืองในสภาที่กำลังถูกวิจารณ์ประเด็นบทบาทและคุณภาพในการตรวจสอบฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลหลังจากปรากฏการณ์งูเห่าที่เพื่อไทยถูกพรรคร่วมรัฐบาลดูดในสภาครั้งโหวตผ่านงบประมาณ 66 อย่างที่วันก่อนพ่อมดดำสุชาติตันเจริญรองประธานคอมเพลนฝากไปถึงนายกลุงตู่กลางสภาว่าควรให้เกียรติสภาในการมาตอบกระทู้ถามไม่ใช่มอบหมายกันไปเป็นทอดๆจนไม่มีใครมาชี้แจงกระทู้ที่ถามถึงความเดือดร้อนปากท้องประชาชนเรียกว่าโพดันจากนิดาโพที่ออกมาล่าสุดที่อุ๊งอิ๊งโดดนำไปเท่าตัวถูกจับตาว่ามีลักษณะคล้ายเหมือนโพดันครั้งชัชชาติหากจะต่างก็เพียงการลงพื้นที่ของชัชชาติทำมาเกือบ3ปีแต่อุ๊งอิ๊งเพิ่งลงพื้นที่เป็นเรื่องเป็นราวและเปิดหน้าไม่ถึงปีอย่างที่อดีตกุนซือรองนายกไพศาลโพสต์ Facebook ตั้งข้อสังเกตอย่างน่าพิจารณาว่านิดาโพครั้งที่2มีรูปแบบเดียวกันกับเมื่อครั้งชัชชาติสมัครผู้ว่ากรุงเทพโดยนิดาโพได้จัดทำในลักษณะทั่วประเทศต่างกับบางโพที่ทำเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานและทักษิณเป็นจอมโพใส่ใจเรื่องโพ และผลโพลนี้เป็นการบอกว่าผู้ที่นิยมไทยรักไทยในอดีตต้องการเชื้อสายทักษิณลงเลือกตั้งและเป็นแคนดิเดตนายกเขามั่นใจในโพลนั้นซึ่งล่าสุดผลโพลก็ยืนยันอย่างหนักแน่นเหมือนก่อนการตัดสินใจให้อุ๊งอิ๊งเข้าเพื่อไทยและว่าความเป็นจริงทางการเมืองขณะนี้คือกระแสชัชชาติกำลังขึ้นสู่กระแสสูงมากและจะส่งผลสะเทือนไปจนถึงการเลือกตั้งทั่วไปนอกจากนี้นิดาโพลครั้งที่2ยังทำให้พรรคร่วมรัฐบาลที่สนับสนุนบิ๊กตู่อย่างประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยได้รับผลกระทบและอาจนำไปสู่การตัดสินใจบางอย่างก่อนการเลือกตั้งทั่วไปแม้พลังประชารัฐก็ต้องคิดมากถ้าหากจะเสนอชื่อบิ๊กตู่เป็นแคนดิเดตนายกที่ยังไม่นับรวมการแตกตัวของสว250 คนจะทำให้เสียงที่สนับสนุนเอาแน่นอนไม่ได้เพราะถ้ามีสวเพียง50 คนไปสนับสนุนอุ๊งอิ๊งการเมืองก็จะเปลี่ยนแปลงซึ่งพรรคก้าวไกลจึงแสดงท่าทีให้เปลี่ยนขั้วการเมืองโดยเสนอให้พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลเป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลรวมถึงเสรีรวมไทยประชาชาติไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นที่จะร่วม